เจ็ดสิบห้าไม่ใช่แล้วหกสิบ
แก่
ครั้งที่สอง
น้อยของแม่
อันนี้เราอยู่ด่านตมที่จะข้ามไปฮ่องกงนะครับ กำลังรอ พี่จอร์จพี่จอร์จมึงก็นั่ง ยืนเลยดิปะ พี่จอร์จ นั่งอะไรหนาว เมื่อกี้เราเราเห็นเนี่ย กลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มเนี้ยเขายืนอยู่แล้วก็พูดถึงทักษิณกลับประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่าเป็นครั้งที่สิบเก้ายี่สิบเลยนะครับทักษิณปลดกรรมนะครับ พอดีกูอัดช้าไปหน่อยนี่ก็จะได้ ไปใกล้ๆแล้วไปฟังเขาเมาอะไร อันนี้เป็นกลุ่มที่เราไปด้วยกัน สิบเอ้ยี่สิบกว่าคน อันนั้นไกลไกลไกล เมื่อกี้นี้มีปัญหาหน่อยหนึ่งเพราะว่า พี่เสื้อแดงเขา เขาซื้อไงเขาซื้อมีด ใส่กระเป๋ามานะจากประเทศจีน ไม่ผ่านตมนะครับมีดเป็น อาวุธแหลมของแหลมมีคมไม่ผ่านตมเลยเปิดกระเป๋าฮะ ไม่รู้เลยกูกูก็ถ่ายอยู่เนี่ย ถ่ายได้ไม่ได้กูถ่ายอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสข้ามไปประเทศฮ่องกงนะครับ วันนี้เป็นทริป ฮ่องกงนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะนั่งเครื่องประมาณสามทุ่มกลับประเทศไทยนะครับ
เต็มนะคุ้มมากเลยตั้งแต่
ฮะ
ตั้งแต่เช้ายันห้าทุ่มทุกวัน
เออ ไม่ได้หลับได้นอนนะครับเที่ยวนี่ ใครว่าสบายไม่ได้สบายนะครับไม่ได้หลับได้นอน แต่มันก็ไม่ได้มาเปิดหูเปิดตาเปิดไอ้นี่นะประสบการณ์ ประเทศจีน ที่เมืองจูไห่เป็นเมืองที่เพิ่งกำลังจะพัฒนาแต่เขาพัฒนาเร็วมากเลย อืมมีรถไฟรถไฟความเร็วสูงแล้ว จากประเทศไทยของเราเมื่อกี้ไกด์บอกว่า จากเอ่อกรุงเทพไปเอ่อโคราชยังไม่มีเลยนะครับแต่เขามีแล้วอะไรเงี้ย โอเค บ๊ายบายเมืองจีนบ๊ายบาย ยับบ๊ายบายเมืองจีนบ๊ายบายเมืองจีนแล้ว